เอิงเอิงเอย วันนี้จะมาร้องเพลงฉ่อย ขอประชาสัมพันธ์สักหน่อยเรื่องสมุนไพรไทย มีงานวิจัยใหม่ๆ เป็นนวัตกรรมไทยชื่อไบโอโกร ไบโอโกรคือสเปรย์นาโนสูตรเย็น ไบโอโกรคือสเปรย์นาโนสูตรเย็น คุณภาพมิใช่เล่นนะ จะบอกให้ ไม่ต้องสูดดม ไม่ต้องถูทา ไม่ต้องสูดดม ไม่ต้องถูทาใช้สเปรย์ที่หน้าหรือตามผิวกาย เจ็บปวดก็ได้ผ่อนคลาย เจ็บปวดก็ได้ผ่อนคลายช่วยให้หลับสบายร่างกายฟื้นฟู ฟื้นฟูร่างกายฟื้นฟู ดูผิวพรรณก็ผุดผ่องลดผิวคล้ำหมองมาใช้ลองดู เป็นนาโนแพ็คคู่กับเคอร์คูมิน เคอร์คูมินเป็นอาหารสกัด เคอร์คูมินเป็นอาหารสกัดจากธรรมชาติบำบัดสกัดจากขมิ้นชัน มีหลายอย่างบำรุงในนั้น มีหลายอย่างบำรุงในนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ของดร.จริยา มีงาขาวกับงาดำ มีงาขาวกับงาดำ ดูแลเซลล์ช้ำอักเสบภายใน สยบเซลล์ร้ายไม่ให้เหิมเกริม ใช้กินเป็นอาหารเสริม ใช้กินเป็นอาหารเสริม เราจะได้เติมสารเซซามิน กินได้ไร้สารตกค้าง แถมยังขัดล้างของเสียออกไป ใช้คู่กันผิวพรรณผ่องใส ใช้คู่กันผิวพรรณผ่องใส ทำสะอาดภายในไส้เล็กไส้ใหญ่ บำรุงเซลล์ทั้งภายนอกภายใน บำรุงเซลล์ทั้งภายนอกภายใน ผิวพรรณผ่องใสดูขาวฉ่ำวาว ดูขาวฉ่ำวาว เหมือนย้อนวัยไปตอนหนุ่มสาว เหมือนย้อนวัยไปตอนหนุ่มสาว นี่คือเรื่องราวของไบโอโกรอีมันชันนาโน come from Thailand แสนสุขใจในผลิตภัณฑ์ แสนสุขใจในผลิตภัณฑ์ได้ลองใช้ไม่กี่วันสุขสันต์ประทับใจ ให้ทุกคนได้มาลองใช้ ให้ทุกคนได้มาลองใช้ จะประทับใจในนวัตกรรม